Roadtrip EP นี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่เพชร ใจเพชรทองนวลครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ที่มีสโลแกนเท่ๆว่า ที่นี่มีแต่เพื่อน อยู่ในชุมชนเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงครับน้ำตกกระโรม พี่เพชรจะมาบอกกล่าวถึงชุมชนที่แห่งนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง และอยากให้ทุกคนมาสัมผัสจริง ๆ ครับ ที่ที่ขึ้นชื่อว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ
ก็
เออคลองนี้มันมาจากไหนนะพี่คลองนี้ต้นน้ำมันนะครับ
มันมาจากตาน้ำเขาหลวงอยู่ข้างบนอุทยานครับมันจะเป็นเทือกเขาหลวง
อ๋อข้างบนนู้นเลย อืม
เทือกเขาหลวงเนี่ยมันจะครอบคลุมไป3จังหวัดก็มีนครสุราษฎร์แล้วก็กระบี่
อืม
มันจะเชื่อมโยงกันไปก็จะมีตาน้ำไหลลงมาไอ้ฝั่งนี้ที่มันลงมาก็เป็นน้ำตกกระโดม
อืม
ไอ้ฝั่งด้านโน้นก็เป็นน้ำตกไอ้คีรีวงศ์ซึ่งจะเป็นลำธารเล็กกว่า
อืม
ไอ้ตรงนี้มันจะเป็น ลำธารใหญ่
อืม
ลำธารใหญ่แล้วก็มันจะมีความสมบูรณ์สัตว์ป่าพืชพันธุ์แล้วก็น้ำจะเยอะ
อืม
มันใช้หล่อเลี้ยงเป็นประปาไปหล่อเลี้ยงในเมืองในตัวเมือง
อืม
เป็นเส้นเลือดใหญ่ เพราะน้ำจะไม่ขาดทั้งปี
อืมไหลทั้งปีเลยนะพี่นะ
ไหลทั้งปีแล้วก็น้ำเยอะด้วย
อืม
แล้วก็อย่างการเดินทางมันก็สะดวก
อืม
เหมือนเราจะไปนครเนี่ยในตัวเมืองก็26กิโล
อืมอืม
ถ้าเราจะไปสนามบินก็30กิโล
อืมใกล้ด้วย
แล้วก็เราจะไปทุ่งสงก็สายเอเชียนู้นก็ประมาณ32กิโล
อืม
ซึ่งถนนหนทางมันก็สะดวกสบาย
คือเหมือนตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางระหว่างนะ
ศูนย์กลางหมดเลย
เป็นศูนย์กลาง
เพราะว่าเพื่อนๆที่เขามาเดินทางมาจากนั่งเครื่องลงมาก็แป๊บเดียวใช้เวลาเข้าออกแป๊บเดียว
ครับ
แล้วก็มันมีความสะดวกทุกอย่างความปลอดภัยก็เยอะ
อืม
แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้เพราะว่าการโปรโมทหรือว่าการ
น้อย
ประชาสัมพันธ์ของอุทยานน้อยมาก
อืม
มันเลยเก็บความสมบูรณ์ไว้ได้ดีเพราะว่าคนมาน้อยธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์ไม่โดนบุกรุกโดยคน
อืม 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 ถือมันเป็นข้อดีนะที่คนมาน้อยนะพี่นะ
เป็นข้อดีครับเป็นข้อดี
เพราะว่าคนส่วนมากคือถ้ามาแถวนี้ก็คือต้องก็คือที่เดียว
ใช่ใช่
คีรีวงศ์ จุดเช็คอิน
นี่เหมื อนตอนเช้านอนอยู่ด้านบนอาจจะมีกระรอกไปทักทายอาจจะมีนกแปลกๆสายพันธุ์ไปทักทาย
ไปคีรีวงศ์ เออเออ ได้
มันจะมีมาบ่อยเพราะว่าติดอุทยานเลย
เออเออ
สัตว์ป่าก็จะลงมาเที่ยวลงมาหากิน
คือ คืออุทยานเขาหลวงตรงนี้เป็นศูนย์ใหญ่เลยใช่ไหมพี่
เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาหลวงของใหญ่เลยถ้าว่าเช็คอินมาคือตรงเลย
เป็นที่ทำการใหญ่ อ๋อ อืม มีน้ำตกกระโลมข้างในใช่ไหมพี่
น้ำตกกะลมข้างในน้ำตกกะลม
มันมีกี่ชั้นอ่ะพี่ทั้งหมด
มี19ชั้น
โอ้
19 ชั้นครับแต่ที่เขาเปิดให้เที่ยวรู้สึกว่าจะเป็น
19 เลยเหรอพี่
7ชั้นอันนี้ชั้นที่ 7
เออขึ้นได้ 7ชั้นใช่ไหม
ครับ ชั้นที่7นี้จะเขาเรียกว่าหนานดาดฟ้า
นั่น
มันจะเป็น
สูงไหมพี่ชั้น7นี่ถือว่าสูงไหม
มันจะสูง มันจะเป็นประวัติมันจะเป็นเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือรัชกาลที่5เขาประพาสมาจารึก พระปรมาภิไธยไว้ที่น้ำตกด้านขวามือ
อืม
มันจะมีของรัชกาลที่5ตามรอย แล้วก็นั่นแหละน้อยคนที่จะรู้เพราะว่าคนรุ่นเก่าๆเด็กๆรุ่นใหม่มันก็ไม่รู้
เออ
แล้วการประชาสัมพันธ์เขาก็ไม่ได้โปรโมทตรงนี้
อืม
ก็อยากฝากถึงไอ้เจ้าหน้าที่เหมือนกันแหละผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันแหละ ว่าเรามีทรัพยากรดีๆใกล้ๆบ้านไม่ต้องไปไกลในประเทศให้เที่ยวกันในประเทศ
เออ
เอาเฉพาะคนไทยมันก็โอเคแล้วอ่ะไม่ต้องไปพึ่งเมืองนอกเราเริ่มจากตัวเราเองแล้วก็เพื่อนบ้านเราเองใกล้
คือเรามีของดีเยอะแต่บางคนไม่รู้นะ
ๆใช่ใช่แต่คนไม่รู้
ใช่บางคนไม่รู้จริง
เพราะคือการท่องเที่ยวของเรานี่มันอ่อนมากเลยปัจจุบันนั้นคือ มันอ่อนสู้เขาไม่ได้เพราะว่า การพัฒนาการโปรโมทหรือการส่งเสริมเนี่ยมันน้อย
น้อย
อยู่ที่ส่วนใหญ่เขาจะส่งเสริมให้แล้วก็
อ่า ไม่ว่าจะทำอะไรสักอย่างมันจะมีข้อกฎหมายเยอะมันติดที่ข้อกฎหมายมันก็เลยแบบทำให้การพัฒนามันช้าไป
อืม
หรือว่ามันช้างักไป
อย่างงั้น
อ่า เพราะว่าเราจะอยากจะเน้นให้มันเศรษฐกิจมันดีให้คนมาเที่ยวเยอะๆเที่ยวในประเทศการจับจ่ายใช้สอยมันก็ดีมันก็ตามมาอัตโนมัติ
มันก็ช่วยให้คนในพื้นที่มีรายได้อะไรขึ้นชาวบ้าน
อ่า ชาวบ้าน เก็บชาวบ้านมีผัก
อืม
หน้าผลไม้หน้าผักเนี่ยเราก็มาเที่ยวได้เหมือนสวนทุเรียนสวนมังคุดเพราะนครนี้เป็นอากาศดีที่สุดลานตะกาอากาศดีที่สุดในประเทศไทย เพราะวัดกูดโอโซน
ฝนตกครับฝนตกเดินขึ้นมาชั้นที่5ที่6แล้ว เดินยังไม่ถึงชั้น7เลย ต้องรีบแล้ว มีเจ้าหน้าที่เขามาเรียกให้ลงเลย เขาไม่ให้ขึ้นไปอีกแล้วฝนตกไม่รู้ว่าฝนมันจะตกนานหรือไม่นาน ต้องรีบลงก่อน มาผิดวันมาผิดชีวิตเปลี่ยน เสียดายนะพี่เดิน
อืม
ขึ้นไปถึงชั้น 7
ใช่ ยังอีกนิดเดียวแล้วฝนตกแล้วก่อนธรรมชาติ
นิดเดียว
อ่ะ สวยมากเลยทำน้ำตกธรรมศาสตร์
เห็นว่ามีสไลเดอร์ด้วยนะ
ใช่ใช่เด็กๆเล่นได้
ผมกะจะลง กะจะโดดน้ำตรงชั้น 7น่ะ
ใช่ อีกนิดเดียวแล้วน้ำป่ามันลงซะก่อน
นิดเดียว โอเค
ชั้น 7สวย
เอาไว้รอบหน้าแล้วพี่รอบหน้าเดี๋ยว
ได้จะเล่นครับครับ
มาซ้ำอีกรอบ
โอเค ได้ได้ได้ชั้น
เอาให้สุด
6โอเค
โอเคขอบคุณมากพี่วันนี้
ได้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ถ่ายจนกล้องแบตหมด กลับแล้วครับ เจอกัน EP หน้า แป๊บนึง พี่เพชรอยู่ที่นี้มากี่ปีแล้วพี่ที่นี่ครับ
ก็เกิดมาที่นี่เลยอ่ะตั้งแต่จำความได้มาแต่ว่าพ่อเป็นคนที่ลานสกา และคุณแม่เป็นคนที่ปากนคร
อืม
แล้วพ่อมาทำเหมืองแร่อยู่ที่เขาศูนย์ แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ น้ำตกกะโลม
อ๋อ
อยู่
มีพี่คือมีธุรกิจอะไรบ้างมาทำอะไรบ้างพี่
ก็เมื่อก่อนอ่ะขายของอยู่ตามงานต่างจังหวัดงานแฟร์สินค้าส่งออกเอ็กโป ไปทั่วทุกจังหวัดทุกภาคไปหมดเลย แล้วก็ช่วงนั้นก็มีครอบครัวแล้วก็เด็กๆมันก็ลำบากก็เลยกลับมาวิ่งทางใต้มาวิ่งห้าง
อืม
ก็ลงสินค้าให้เด็กขายตามห้างภาคใต้14จังหวัดภาคใต้ ก็ดีรายได้ดี แต่มาช่วงหลังฟองสบู่แตก
อืม
ฟองสบู่แตกนี้ก็ปีแรกก็ไม่กระทบเท่าไหร่ก็ถือว่าเราอุปสรรค เพราะว่าพอผ่านไปปีที่สองเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วพอปีที่สามนี้ก็เริ่มเข้าเนื้อแล้ว ก็เลยต้องแยกย้ายกันหมด แล้วก็เลยหลังจากนั้นก็กลับมาขายของตลาด มาขายของตลาดนัดแถวบ้าน แล้วก็ขายไปขายมาก็เห็นลู่ทางแล้วว่าเราน่าจะเป็นคนจัดตลาดดีกว่า เพราะว่าเรามีพวกเพื่อนๆเยอะ ตอนที่ว่าเราวิ่งงานแล้วก็ต่างคนต่างกลับบ้านกันอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มารวบรวมกัน เดิมทีก็มีอยู่ไม่กี่เจ้า แล้วก็ใช้เวลาประมาณเข้าไป 5-6 ปีก็เป็นร้อยเจ้าเป็นร้อยล็อก แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นเริ่มจุดสตาร์ทตรงนั้นเป็นเจ้าของตลาดเต็มตัว ก็เริ่มก็ทุกวันนี้ก็ยังจัดอยู่ บางตลาดก็ เขาเปรียบ พอตลาดปิดเขาก็ยึดเอาไป บางตลาดก็เจอคนดีๆหน่อยก็เห็นใจ
อืม
ยิ่งช่วงนี้โควิด เจอเจ้าของที่ที่เราไปเช่าเขาก็เห็นใจเขาก็เรื่องค่าที่อะไรเขาก็โอเค
ลดให้ใช่ไหม
พอลดให้มันก็ไม่เก็บบ้าง
เออ เออ
เขาก็เจอคนดีๆ
เอาช่วย
เราทำให้เรารอดมาได้ไม่ต้องรับภาระเยอะ
ๆเออเออ
ปกติแล้วภาระเรามันจะเยอะเรื่องค่าเช่า
ใช่
แต่ว่าเจอคนดีๆเขาก็ช่วย
เออ
เราก็รอดตรงนั้นมาได้ แล้วก็มาทำอยู่ที่บ้าน ก็เริ่มมาก่อร่างสร้างตัว เริ่มมาทำ ที่พัก
พัก
เพราะว่าเพื่อนเยอะ
อืม
เวลาเพื่อนมานั่งที่บ้านเป็น10 20มานั่งกินเหล้ามานั่งสังสรรค์เฮฮาครอบครัว แต่เวลาพอตอนดึกถึงมันไม่มีที่พัก
เออเออ
ต่างคนต่างแยกย้ายไป แล้วเรามานั่งนึกว่า บ้านเราก็น่าจะทำที่พักได้
อืม
เพราะว่าเราได้รองรับเพื่อนไม่ได้หวังเป็นธุรกิจอะไรมากมาย
อ๋อคือไปรองรับเพื่อนอย่างเดียวเลย
ไว้รองรับเพื่อนอย่างเดียวจุดประสงค์หลัก
อันดับแรก เออหลักเลย
ของการสร้างนี้ สโลแกนของมันก็คือที่นี่มีแต่เพื่อน
ที่นี่มีแต่เพื่อน
จะขึ้นป้ายไว้
เออ
สาเหตุที่ไม่ขึ้นป้ายไว้ให้เป็นร้านเพราะว่าเนี่ยตัวนี้แหละ
อืม
ต้องการความเป็นส่วนตัวใช่
เออเออผมก็สงสัยอยู่ ทำไมไม่มีชื่ออ๋อไม่มีชื่อ
เพราะว่าถ้าเราขึ้นป้ายแล้ว แขกมาพักเราก็ต้องต้อนรับเขา
อืมอืม
แต่ถ้าเราไม่ขึ้นป้ายแขกเขาก็เขาคิดว่าเป็นการส่วนตัว
ครับ
นอกจากว่า เราคนสนิทของเราจริงๆเรียกว่าพวกเพื่อนๆได้มาพัก
อืม อืม
นั่นแหละ ก็เลยก่อเกิดตรงนี้ขึ้นมา
อืม มีกี่ห้องครับพี่ที่เนี่ย
อันนี้เป็นโฮมสเตย์4 ห้อง
ผมเตสี่ห้องใช่ไหมครับ
ครับเขาบังคับแค่4 ห้องแต่ต่อไปมันก็อาจจะขยายได้
เออ ดีนะมันติดริมคลองเลยมันสบายเดินลงมาได้เลย
ครับ คือ ไอ้ตรงนี้น้ำมันเป็นต้นน้ำเขาหลวง
อืม
อุทยานแห่งชาติเขาหลวง
ครับ
น้ำสะอาด
โอเค
ด้าน
พี่เพชรอยากจะฝากอะไรให้ถึงคนข้างนอกมั้งครับ แถวนี้
ก็อยากส่งข่าวไปหรือว่าอยากจะ บอกว่ายังมีสถานที่ที่หนึ่งที่ว่า
อืม
คนอาจจะรู้จักน้อยมาก ก็คือน้ำตกกะโรมนี่แหละ
อืม
เพราะหนึ่งคือ น้ำสะอาดอากาศดีแล้วก็ที่พักก็โอเคมันราคาไม่แพงเพราะแถวนี้ก็มีรีสอร์ทเยอะก็มี
ครับ
4-5 รีสอร์ทที่รองรับนักท่องเที่ยวอยู่ เพราะว่าตอนนี้คนรู้จักน้อย
อืม
แล้วก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ไป
อืม
ให้ถึงทุกช่องทางที่ว่าสามารถนั้นได้ เพราะว่ามันก็อากาศดี แล้วก็ถ้ามาช่วงหน้าผลไม้ ราคาผลไม้ก็ถูกเหมือนทุเรียนมังคุด จำปาดะอะไรตัวเนี้ยมีหมด
มีเยอะด้วยนะผลไม้
มีเยอะด้วย หน้าผลไม้น่าจะมาเที่ยวช่วงนั้นอ่ะไอช่วงเดือน 9อ่ะเดือน 9เดือน 9เดือน 10มันเป็นประเพณีแห่งงานศาสตร์เดือน 10ของชาวนครศรีธรรมราช มันจะคลึกครื้น
อืม
แต่ที่เนี่ยมันคนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการของอุทยานเขาจะมีน้อยมาก
อืม
เพราะเขาจะเน้นไปในเชิงอนุรักษ์
อืมอืม
ในเชิงการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่
อืม
แต่เราประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเล็ก ๆ เนี่ยอยากให้รัฐบาลหรือว่า
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาส่งเสริมสักนิดสักหน่อย
อ่า
มันทำให้คนได้รู้จักคนได้มาเที่ยวทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
อ่า
เพราะว่าผลไม้ตอนนี้ราคามันก็ไม่ได้ดี
ไม่ได้ดีมากนะ
ไม่ได้ดี มันก็ผ่านพ่อค้าคนกลางไป
อืมอืม
แต่ถ้าว่าเรามี คนมาเที่ยวแล้วคนมาติดต่อซื้อโดยตรงไม่ต้องผ่านคนกลางมันก็ดี
อ่า
ชาวสวนก็จะได้ดีขึ้น
หรือไม่ถ้าดีก็มากินแถวนี้เลย
ใช่ใช่
สดๆเลย
เขาจะมีบุฟเฟ่ต์มีอะไรอยู่
ราคาถูก อ่า
มากินสดได้เลย คนลานสกาใจดี ใจดีทุกคน
ใช่
อัธยาศัยดีใจดี
confirm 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 <laughs>
ครับ ดีมาก แล้วก็ อีกอย่างความปลอดภัยก็เยอะก็ดีพร้อม
อืม
นักท่องเที่ยวมาพักก็ไม่มีปัญหา
อืม
ครับ
อืมก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะแถวนี้
หมู ใช่อยากมาเที่ยวเยอะๆ
อ่าไม่ใช่ไปแต่คีรีวงศ์ <laughs> อันนี้ใกล้กัน
ก็เป็น ใช่ ใกล้กัน
จากนี้ไปคีรีวงศ์เท่าไหร่พี่ประมาณ
จากอย่างนี้ไปคีรีวงประมาณน่ะ10
ถึง 10โลไหม
กิโล
เออประมาณ10โลนะอ่า
แต่ว่าเส้นทางที่เข้าไปในคีรีวงมันแคบ
อืมอืมอืม
ยิ่งช่วงเทศกาลนะยิ่งแย่งกันเข้า แล้วก็ต้องรอเป็นคิวเป็นชั่วโมงกว่าจะเข้าได้
อ๋อใช่ ใช่ ใช่
แต่ที่นี่ถนนกว้างสะดวกแล้วก็ไปมาสะดวก
อืม นั่น
เราจะเดินทางไปไหนก็ได้เร็ว
อ่า
ครับ
โอเคครับ
สิ่งหนึ่งที่ได้รับจากพี่เพชรชัดเจนที่สุดเลย คือความที่พี่เพชรมีความรักในชุมชนของตัวเองมาก รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านเกิดของตัวเอง และอยากให้ชุมชนของตัวเอง ดีและพัฒนาขึ้นไปอีก ผมในฐานะที่เป็นแขกผู้มาเยือนในครั้งนี้ เชื่อและรู้สึกได้เลยว่า ถ้าเราได้ย่างก้าวเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้แล้ว คำว่าที่นี่มีแต่เพื่อน มันจริงและชัดเจนที่สุด ขอบคุณครับ